อ้าวตุ๊กตาตัวใหม่มาแล้ว นี่ไง Huntrix ไปกันเลยไปกันเลยเอางั้นเริ่มเลยนะ
Hello.
ว้าวสวยจังเลย รูมี่เหรอไม่โซอี้ก่อน
Hi.
ทีนี้ก็ตาเธอแล้วรูมี่ไปกันเลย อ๋
Hello.
อมาแล้วมาแล้วนี่ไงเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเองนี่วัดตัวซะก่อนนะแบบนี้เลย แล้วก็ตัด ใช่แบบนี้แหละ เอาเลยได้เวลาเย็บ อ๋อทีนี้ก็ดูดีมากเลย แล้วก็เอาเจ้านี่มาด้วยนะ ว้าวมาตกแต่งกันสักหน่อยอะ
Wow!
มาตกแต่งกันหน่อยนะอ๋อขอบใจมากเลยนะสวยจังเลยจ้า
Thank you.
ฮะสาวๆมาแล้วโอ้ดูนี่สิ
หวัดดีเชิญเลยครับ
ฮะโอ้มาแล้วมาแล้ว อ๋อสวยจังเลยอะฮะดูสิดูทุกคนบราโวสุดยอดเลย ฮะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยสุดยอด แต่ว่าได้เวลาไปที่คอนเสิร์ตแล้วอะนะ
ฮะอะไรเนี่ยต้องทำงานเยอะจังเลย
ฉันรู้ นี่LaLiLuช่วยหน่อย
ได้เลย เอาสีไหนดีอะ ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเจ้านี่ให้เป็นกระดาษโฟมดีมากแล้วก็วาดได้เลย นี่ไงใส่กาวร้อน แล้วก็ตัดตัวหนังสือออกมา ฮะแบบนี้ยังไงล่ะว้าวดีจังเลยอะ แล้วก็ใส่สติกเกอร์ ว้าวดูดีชะมัด
อ๋ออะไรเหรอ
Yes.
โอ้ขอบใจมากเลยเฮ้ยสาวๆฉันมาแล้ว
Woo!
ฉันน่ะพร้อมแล้วนะ
ฮะไหนโอ้ยสวยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเต้นเอง อ๋อถ้าอย่างนั้นก็มาซ้อมกันได้แล้ว
Yay!
ฮะไม่ โซอี้เธอเนี่ยเป็นนางแบบตัวจริงโอ้โหดูดีจังเลย
Yay!
ฮะดูนี่สิ อ๋อเดี๋ยวฉันจะรับมือเองนะ ต่อไป สปายังไงล่ะ แล้วเราต้องทำไงต่อถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆคอมเมนต์แล้วอ่างจากุชี่ไง เอาของออกก่อนเฮ้ยอย่าแย่งสิ perfect เลย จากนั้นก็ใส่กาวร้อนตรงนี้เลยนะใช่แล้ว ว้าวได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยขอยืมหน่อยสิ โอเคค่อยๆตัดนะ นี่ไงเราได้แล้ว ว้าวต้องใช้อีกอันนึง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เอาแล้วแปะไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่เพชรลงไปด้วยนะ เอาแล้วได้เวลามาแปะตัวหนังสือใส่ตรงนี้เลยจ้าทุกคน ค่อยๆตัดนะ ชะดา นี่ไงแล้วได้แล้ว โอ้ดีจัง เฮ้สาวๆมาแล้วล่ะ
Wow!
<laughs> สวยจังเลยอ่ะอ๋อ มิล่าโซอี้อะไรกันเนี่ย <laughs> โอ้ยสบายตัวจังใช่แล้วเย้ ไม่รู้สิ
Hmm.
จุ่มเท้าพอหรือเปล่าไม่แล้วฉันจะลงไปแล้วนะ เฮ้ยจ้ะว้าวสุดยอด นี่จะว่าอะไรหายไปนะ
Huh?
จริงด้วยบาสบอมไง
Amazing!
<laughs> ดีจังเลยอ่ะใช่ไหมล่ะว้าวมี bubble ด้วยนะ
เฮ้ยไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
อ๋อ คุณผู้จัดการทำไงดีทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะ ทำไงอะรับเหรอไม่รับเหรอไม่รู้สิช่วยหน่อยสิจ๊ะได้เลย ฮะได้เลยจัดไปดูนี่นะ เราจะต้องตัดออกมาจ้ะ ทีนี้ก็รีดเลย ใช่ตัดออกมาเลยนะ อ๋อดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยดีมากดีมากใส่สไลม์เข้าไปทีนี้ก็เอามามาร์กเลย ฮะนี่ใส่ตรงนี้นะ ว้าวแปะไว้ตรงนี้ ฮะ ดีจัง อ่ะเอาไปเลยจ้าทุกคน ฉันขออันนึงอันไหนก็ได้ ขอหนูได้ไหม ได้เลยจ้ะเอาล่ะเช็ดก่อนนะ
How sweet.
นี่เธอนั่งเลยจ้ะ เอาแล้วก็พันหัว ได้เวลาแล้วละจ้ะทุกคน ถ้างั้นเราก็มามาร์กกัน นี่ไงละจ๊ะ ฮะค่อยๆนะใช่แล้วแล้วก็ใส่ที่มือ เอายีราฟแล้วก็หมาจิ้งจอก มาแล้วมาแล้วดีจังเลย ฮะนี่จะใส่ครีมสักหน่อยนะโอเค ว้าวนวดเลย ฮะนี่ดื่มมา โอ้ดีจังเลย ใช่ไหมล่ะดื่มเลยจ้ะดื่มเลย
เฮ้ยทำไมเธอถึงไม่รับโทรศัพท์
What?
ไอ้นี่เบาๆหน่อยสิ
เออดีจัง
perfect เลยถ้างั้นก็เช็ค ต่อไปเลยนะทุกคน มาแต่งหน้ากันโอ้โหของเยอะจังเลยอะ นี่ไงใช้แบบนี้เลยนะ ทีนี้ก็ตักขึ้นมาเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ตรงนี้เลยนะ นี่จ้าเอามาวางไว้ตรงนี้โอเค ค่อยๆตัดละ เอาแปะไว้ตรงนี้นะ โอเคได้แล้ว ทีนี้ก็ค่อยระบายสีอะคริลิกแล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่งเอาแล้วค่อยๆทานะใส่ตรงนี้เลยโอเคโอ้แล้วก็ใส่โลโก้ นี่ไงได้แล้ว ขอบคุณนะ ดีจังเลยอะ โซอี้ได้เวลาแล้วเหรอ เฮ้ยไปไหนอะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ นี่ให้พวกเราช่วยมาฮะเป็นไงสวยหรือเปล่า หัวเราะทำไมอะ ฉันน่าอุตส่าห์ตั้งใจนะโอเคโอเคฉันขอโทษ
What?
เฮ้ยมาช่วยกันเลยดีมานี่ไงค่อยๆแต่งนะจ๊ะ เอาละลบหน้าแล้วงั้นมาใส่อายแชโดว์หน่อย โอ้ฉันดูสวยมากเลยอะ
Wow!
ฉันรู้เดี๋ยวให้ฉันแต่งให้พวกเธอมะ ไม่ละ เฮ้ยได้เวลาไปแล้ว โอเคถ้างั้นก็ไปฝึกกันเลยใช่แล้ว โอเคจัดไปเลยจ้ะ งั้น นี่พันรอบๆเลย ค่อยๆวาดตรงนี้เลยนะทุกคนใช่แล้วตัดเลยจ้าตัดเลย เอาละได้แล้วอะนะ ฮะค่อยๆตัดแบบนี้เลยนะ โอ้แล้วก็ใส่กาวร้อนนี่ใส่ตรงนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็ใส่เพชร เย้ได้แล้ว นี่ไงล่ะเชิญเลยจ้ะ ฮะขอบคุณนะ เฮ้ยมาแล้ว
What?
ฮะแต่ว่าเรากำลังจะกินอยู่เลย
Hey.
ไม่กินไม่ได้นะ
Mm-mm.
ไปเร็ว
Okay.
ถ้าเกิดว่ามายืนยืดเส้นยืดสายแล้วก็ฉันจะให้กินก็ได้เฮ้ยก็ได้ไปเถอะ โอเคใส่รองเท้าก่อน นี่ไง เจ๋งเลยใช่ไหม
Ugh.
ฉันทำได้มากกว่านั้น เป็นไงเลยยะ
Huh?
ฉันว่าเราน่าจะได้กินแล้วนะว้าวสุดยอดสุดยอด
Aww.
ถ้าอย่างนั้นก็เชิญได้เลย ฮะอร่อยชะมัดเลยนะเนี่ย เฮ้ยดีจังดีจังถ้าอย่างนั้นก็ไปถ่ายรูปใช่โอเคต้องไปหากล้องดีๆแล้วล่ะ นี่ไงมันน่าจะได้นะ ฮะโอ้แล้วก็ยังลบด้วยอ่ะเอาตัดเลยจ้ะ นี่ใส่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วยนะว้าวดีจังเลยอ่ะ นี่ไงได้แล้ว เอาค่อยๆเพ้นเลยนะ ฮะนี่ไงเสร็จแล้ว เซชีสหน่อยจ้ะ นี่ได้เวลาถ่ายรูปแล้วเชิญเลยจ้ะสาวๆ perfect
LaLiLu ช่วยถ่ายหน่อยสิ
Huh?
ได้เลยจ้ะเอาละ
แบบนี้ได้ไหมอะฮะ
โหดีจัง ฮะได้แล้วสวยมาก
Wow!
เฮ้ยดีจังเลยอ่ะ
Ooh!
นี่ทุกคนดูนี่สิ อ๋อมาแล้วมาแล้ว ไปเร็วไปเร็ว อ๋อนี่ไงได้แล้ว เราจะติดไว้ตรงนี้ ใช่ไหนดีอันนี้เหรอหรือว่าอันนี้ดี อ๋อใช่ปากกา3D ไง เอาละค่อยๆวาดเลยนะทุกคนฮะออกมาสวยชะมัดเลยอ่ะ แล้วก็ตกแต่งหน่อยไข่มุกด้วย นี่ไงของเจ้าหญิงทั้งหลาย โอ้ดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยสวยจริงๆอะนะ คนเยอะแบบนี้ประหม่าเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนี่ไง
อ๋อฮะ ดีจัง
Wow!
เอาใส่เลยใส่เลย สวยเลยใช่ไหมใช่แล้วสวยจัง ฉันดูดีมาก ว้าวมาแล้วมาแล้ว ดีจังเลย สาวๆทำให้เต็มที่นะ ว้าวสุดยอด มาแล้วจ้ะ <laughs>
ฉันชอบมากเลยโชว์เนี่ย ฉันบอกแล้วว่าวงเนี่ยจะต้องดังอะนะ
เย้ เก่งจังเลยจ้ะ